พอสรดกาลาม บ้านเลขที่ 13/2 หมู่ 8 ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นที่ที่เฮ็ดอยู่นี่คือเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโครงการของพ่อหลวงเพิ่นอันให้เฮ็ด เพื่อเอาที่ดินที่ว่างเปล่า เฮ็ดหยังบ่ได้ เป็นโนนบ่มีน้ำขัง จึงเฮ็ดให้เพิ่นอันพ่อหลวงเอาโครงการมาขุดให้เป็นสระคลองเลี้ยงปลา เพิ่งเฮ็ดมาได้ปีบ่ทันพอปีละ
9 เดือน
ได้9 เดือน แต่ว่าโครงก็ได้ผลผลิตพอสมควรปลา
ปลาก็ได้ขายแล้ว
ปลาก็ได้ขายแล้ว อายุได้กินอย่างเพียงพอให้ลูกให้หลานกิน มีการมีงานก็ได้ปลาไปอยู่ไปกินบ่ได้ซื้อ อยากพื้นที่ที่วังที่เฮ็ดอยู่นี่คือพื้นที่ที่บ่เฮ็ดหยังบ่ได้ เป็นโนนบ่มีน้ำน้ำบ่ถึง จึงเฮ็ดโครงการขุดให้มีสระ เดี๋ยวนี้น้ำหลายสามารถระบายน้ำไปที่ลุ่มได้ จากที่โน่นบ่มีน้ำเดี๋ยวนี้น้ำหลาย ได้ปลูก มะพร้าวเป็นพืชที่สำคัญที่
100 ต้น
100 ต้นกำลังใหญ่ กล้วย
นาว
มะละกอมะนาว สับปะ น้อยนา น้อยนา อัน ที่รักก็คือเลี้ยงปลานี่แหละ ปลาหลาย
ได้ผลแล้ว
ได้ผลแล้วปลา แตกต่างหลายคน พอแตะกอนสิบ่มีหยังเลยในจุดนี้ สิบ่มีน้ำฝนตกก็หายไปเลยบ่มีวังขัง เดี๋ยวนี้มีสระ ตามโครงการพ่อหลวงมันได้ขุดสระให้3 4 3บ่อ4บ่อและมีคลอง เฮ็ดให้มีรายได้ เพิ่มเติมจาก บ่เคยได้จักเที่ยคือมีปลากินปลาขาย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮ็ดใหม่ยังบ่ทันได้ผลผลิต ปานใด ต่อไปอาจจะได้ผลผลิตมากกว่านี้ซึ่งปลาก็ มีหลายซึ่งผลผลิตจากการปลูกบ่ว่า พืชเศรษฐกิจ พืช ที่เป็นอาหารหรือพืชกินได้นี่ก็ มากมายหลาย พอประมาณ ต่อไปอาจจะเป็นเศรษฐกิจที่ขายได้ก็ เดี๋ยวนี้กำลังพัฒนาให้ความเจริญในโคกหนองนา ข้อเสียคือนี่คือทุนการผลิตบ่ค่อยมี ตามมีตามเกิด
ลองผิดลองถูกห่าลางต้นก็ตาย
ลองผิดลองถือลางต้นก็ตาย ความรู้ยังบ่ทันถึงปานใด แต่จะพัฒนาให้ ไปจนได้ ให้ตาม เป็นตามโครงการของพ่อหลวงให้จนได้
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์ของพ่อหลวง